You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับสำหรับในฝั่งของตัว <coughs> กลยุทธ์การลงทุนนะครับก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับจากสไลด์ที่เราได้โชว์มานะครับก็จะเห็นได้เลยว่าสูงที่สุดในรอบ 40 ปีนะครับก็ออกมาอยู่บริเวณประมาณ 7.9% นะครับก็ in line กับที่ ตลาดประมาณการกันไว้นะครับซึ่งไอ้ 7.9% เนี่ยนะครับมันก็คิดเป็นประมาณ 0.8% เมื่อเทียบกับเดือนมกราคมก็ยังถือว่าสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับและลงมาในรายละเอียดเนี่ยนะครับถ้าเราไม่นับตัว food กับ energy เนี่ยนะครับก็เติบโตสูงถึง 6.4% นะครับแล้วก็ 0.5% month on month นะครับอันนี้ก็ หลักๆเลยนะครับถ้าเราดูในแง่ของตัว year on year เนี่ยที่มันเป็นตัวผลักดันขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มาจากตัว used car นะครับบวกขึ้นมา 41% year on year นะครับ gasoline นะครับ 38% year on year นะครับ utility นะครับ 24% year on year แล้วก็สินค้าอื่นๆนี่ก็บวกขึ้นมาประมาณ 5-10% โดยประมาณนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผล ที่ยังไม่ได้รับผลจากเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเต็มๆด้วยนะเพราะว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยเพิ่งมาปะทุแล้วก็ราคาพลังงานขึ้นแรงๆเลยเนี่ยคือประมาณช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของเอฟเฟกตรงนี้ที่ใครถามว่าเอ้ยมันก็ 7.9% นี่มันก็ in line นี่นะครับก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้เห็นของเดือนมีนาคมเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะทะลุ 8% ขึ้นไปในเดือนมีนาคมก็เป็นไปได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาตรงนี้เนี่ยนะครับที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปีเนี่ยมันไม่ได้ส่งผล ถึงตัว implied rate ของทาง Fed มากนักนะครับตอนนี้ตลาดก็ยังตีความอยู่นะครับว่าก็ยังน่าจะขึ้น 25 basis point ในวันที่ 16 มีนาคมนะครับแล้วก็น่าจะยังเป็นประมาณ 7 ครั้งของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ 1.5% ในช่วงของธันวาคมปีนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ใดๆที่ทำให้ตัว world rate probability rate เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องแรกนะครับซึ่ง มาต่อกันนะครับมากันในเรื่องที่2ถามว่าแล้วเคสจากเนี้ยแล้วคุณจะทำยังไงเพราะตอนนี้ตลาดหุ้นมันผันผวนสูงมากวันก่อนบอกว่ามีโอกาสในการพูดคุยกันเมื่อวานนี้คุยล่มอีกนะครับมันก็ถ้าใครจำได้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมันจะผันผวนคล้ายๆกับในช่วงประมาณไตรมาส1ไตรมาส2ของปี 2018 คือช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทรัมป์เนี่ยเขาได้เริ่ม implement ของ trade war นะครับเมื่อเทียบกับประเทศจีนนะครับแล้วถ้าใครจำได้ในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยนะครับในปีนั้นๆเองเลยเนี่ยมันก็จะมีการพูดคุยว่าเฮ้ยจะลุ้นเจรจาเฮ้ยเจรจาล่มเฮ้ยเข้าเฟสหนึ่งเฮ้ยขอต่อรองกันนะสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดหุ้นมันแบบบวกลบวันหนึ่ง 1%ถึง 2%เนี่ยตลอดปีเลยปี 2018 นะครับแล้วก็การสงครามการค้ารอบนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้มันก็จบด้วยการที่เศรษฐกิจมันเริ่มมีการชะลอนะครับแล้วก็ส่งสุดท้ายแล้วเนี่ย Fed ก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เดินหน้าลดแผนงบดุลได้อย่างมีนัยยะนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมาหยุดในแง่ของการลดแผนงบดุลนะครับแล้วก็หยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าบริบทของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนรอบนั้นสุดท้ายแล้ว Fed ก็จะต้องมีการ หยุด hawkish นะครับแล้วก็กลับมากระตุ้นสภาพคล่องแล้วตอนนั้นนะถ้าใครจำได้ปี 18 เริ่มสงครามการค้าปี 19 สีมันก็เริ่มตึงนะครับก็หยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ก็กลับมาที่สภาพคล่องอีกครั้งหนึ่ง reverse repo ก็ส่งสัญญาณตึงตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพรัสเซียจะเหมือนกับอเมริกากับจีนรอบนั้นหรือเปล่าที่ทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัว แล้วก็สภาพคล่องมันขาดไปนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาถึงตรงนั้นเนี่ยอันนั้นมันคือภาพยาวนะเรามาภาพสั้นๆกันก่อนว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแน่นอนแล้วนะครับเรามาเปิดกันนะครับถ้าใครจำได้นะครับก็คือ ด้านบนเนี่ยนะครับด้านแกน y เนี่ยคือ real policy rate นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับคือตัว GDP นะครับซึ่งก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าโซนที่มันอยู่ในฝั่งที่มีเป็น real GDP gap นะครับที่ติดลบนะครับแล้วโทษนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ถึงสไลด์นี้พูดสไลด์นี้ก่อน นะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมได้มีการพูดคุยกันไป2สไลด์นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจบเป็น case scenario ให้กับนักลงทุนเห็นนะครับ2สไลด์ที่เมื่อวานที่ผมพูดไปเนี่ยกราฟแรกเลยเนี่ยนะครับเป็นกราฟที่บ่งบอกว่าประเทศไหนเนี่ยนะครับเขามีความทนทานนะครับมี reserve coverage นะครับมีหน้าตักทางการเงินเนี่ยเพื่อรองรับการที่ Fed เนี่ยเขาจะ hawkish เยอะๆเนี่ยได้นะครับซึ่งกราฟนี้ก็จะบอกได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนเขียวอ่อนก็คือ สามารถทนทานกับภาวะได้ดีเมื่อเทียบกับปี 15 16 17 ที่ตอนนั้นดอกเบี้ยมันมีการปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งรอบนั้นเนี่ยตลาดหุ้นนะครับรวมถึงค่าเงินเนี่ยปรับตัวลงมาอ่อนค่าเกือบ 10% ตลาดหุ้นลงมาประมาณ 8% กว่าๆนะครับค่าเฉลี่ยของ MSCI Emerging Market นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมมองว่าเซลล์เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันไปโดยเฉพาะประเทศที่มันอยู่ในโซนบนอย่างซาอุอย่างไต้หวันอย่างอินโดอย่างเกาหลีแล้วก็ไทยเนี่ยนะครับมันจะมี buffer ได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับ ตุรกีอาร์เจนตินาบราซิลนะครับอันนี้คือในมุมมองของ Fed นะครับก็เห็นได้เลยว่าประเทศไทยอยู่ tier บน นะฟังดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเอา2อันนี้มา wrap up รวมกันเป็น1ชาร์ตนะครับประเทศไทยอยู่ใน tier บนของในเรื่องของ Fed แต่ในอย่างไรก็ตามในเรื่องของรัสเซียนะครับประเทศไทยอยู่ใน tier ที่ค่อนข้างอันตรายเมื่อกี้เขียวอ่อนอันนี้อยู่ในฝั่งของตัวส้ม นะครับก็มีความอันตรายในระดับหนึ่งถ้าผลกระทบมันส่งผลเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะไทยฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยที่มีการนำเข้าสินค้าพวกพลังงานพวก commodity จากราคาสูงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเปิดเป็นต้นทุนที่มันสูงขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้เงินเฟ้อบ้านพวกเรามีการ import เงินเฟ้อจากประเทศพวกนี้เข้ามาสูงขึ้นและสุดท้ายแล้วมันจะตามมาด้วยกำลังซื้อแล้วก็เรื่องของนักท่องเที่ยวที่มันแผ่วลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยอยู่ในโซนนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยสำหรับเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันลากยาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยนะครับเจอ2เรื่องนี้นะครับเรื่องนึงเขียวอ่อนๆบวกอ่อนๆอีกเรื่องนึงก็คือลบแต่ว่าลบไม่อาจจะเรียกว่าลบเต็มๆก็ไม่ได้เรียกว่าเต็มปากนะแต่ว่าก็ถือว่าลบสูงนะครับผมเอา2เรื่องนี้มาลิงก์รวมกันเป็นชาร์ตนี้ครับ นะครับ ชาร์ตนี้ผมส่งให้กับนักลงทุนของกสิกรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผ่าน Marketing นะครับก็สำหรับใครที่ เดี๋ยวผมเปิดสไลด์ใหญ่ให้ทุกคน cap screen ไว้แล้วกัน อ่ะนะครับแกน y นะครับแกน y คือ2เคสของรัสเซียนะครับแกน x นะครับนั่นก็คือ2เคสของ Fed นะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเราอยู่ในฝั่งของ2ปัจจัยหลัก2ปัจจัยนี้ที่จะส่งผลต่อทิศทางตลาดนะผมเชื่อว่าไม่ได้เรื่องโควิดแล้วแหละนะเพราะเรื่องโควิดผมว่ามันชินชาไปในฝั่งของการลงทุนแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้น2ปัจจัยต่อจากนี้จะเป็น2ปัจจัยในการกำหนดทิศทางตลาดจากวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับฝั่งบนนะครับก็จะเป็นฝั่งของ เอางี้ก่อนคือฝั่งบนคือรัสเซียฝั่งแกนนอนคือ Fed นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็น4เคสก็คือรัสเซียรุนแรงมากขึ้นกับรัสเซียบรรเทาลงนะครับ Fed hawkish มากกับ Fed hawkish น้อยนะครับซึ่งถ้าเป็นสไลด์ที่ดีที่สุดซึ่งเป็นเคสที่ดีที่สุดเป็น scenario ที่ดีที่สุดคือบนขวาคือเป็นกรอบสีเขียวนั่นคือ รัสเซียเนี่ย de-escalate ลงก็คือความบรรลุข้อตกลงนะครับสถานการณ์ผ่อนคลายลงนะครับก็จะเป็น de-escalate ก็คือบนขวาบวกกับ Fed slightly hawkish นะครับก็คือค่อยๆขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ขึ้นเร็วแล้วก็ไม่ได้ทำ QT เร็วๆนะครับถ้ามันเป็นเคสนี้ Set Index รับในเชิงบวกอย่างนัยยะและ รู้1,700 จุดไม่ง่ายเลย ผมใช้คำนี้นะว่าถ้ามัน de-escalate ลงสถานการณ์ตึงเครียดลดลงนะครับแล้วก็Fed slightly hawkish นะครับคือจะเห็นได้เลยนะผมจะไม่มีเคสไหนที่ออก dovish เลยนะเพราะว่า dovish เนี่ยพับเก็บกระเป๋ามาแล้วมันจะมีแค่ slightly hawkish แล้วก็ hawkish แล้วก็ super hawkish นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งถ้ามันเป็นเคสบนขวาคือ slightly hawkish แล้วก็ de-escalate ลงเซ็ตจะขึ้นไปทดสอบเป้าหมายที่บริเวณ 1,730 จุด นะครับแล้วก็หุ้นแนะนำนะครับก็จะเป็นหุ้นนะครับ Beryl 8นะครับ SCGP นะครับ AEON ชัยโยและ Delta นะครับผมว่า 5 หุ้นนี้เป็นหุ้นแนะนำถ้ามันออกมาในฝั่งของ de-escalate แล้วก็ slightly hawkish นะครับ ส่วนถ้ามันเป็นเคสที่ 2 ก็คือเป็นเคส escalate นะครับก็คือสถานการณ์ตึงเครียดสูงขึ้นนะครับและก็นำมาซึ่งเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวนะครับและ Fed เนี่ยจะต้อง ดำเนินนโยบายแบบ hawkish ที่เป็นแบบค่อยๆทำนะครับคือสถานการณ์รัสเซียตึงนะครับแล้วก็ Fed ก็เลือกที่จะดำเนินนโยบายแบบค่อยเป็นค่อยไป อันนี้เนี่ยนะครับกรอบก็จะอยู่บริเวณประมาณ 1,575 จุดถึง 1,630 จุดนะครับหุ้นแนะนำคือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บางจากบ้านปูแล้วก็ไทยออยล์ นะครับ ส่วนถ้ามันเป็นกรณีที่ 3 ก็คือกรณีสีเหลืองก็คือล่างขวา นั่นก็คือสถานการณ์ดีขึ้นนะครับสถานการณ์ของรัสเซียดีขึ้นก็คือ de-escalate นะครับแต่ Fed นะครับดำเนินนโยบายแบบ hawkish ก็คือขึ้น 50 basis point ในสัปดาห์หน้านี้เลย นะครับเซ็ตจะอยู่บริเวณประมาณ 1,630 จุดถึง 1,660 จุด อันนี้คือสมมติฐานที่ Fed จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 50 basis point ในเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับถ้ามันเป็นเคสนี้เซ็ตจะอยู่ 1630 ถึง 1660 คนจะถามผมว่าทำไมเคสสีส้มกับเคสสีเหลืองกรอบมันต่างกัน เคสสีส้มคือสถานการณ์รัสเซียตึงขึ้นนะครับแต่ Fed บรรเทาลง เมื่อเทียบกับสถานการณ์บรรเทาลง แล้ว Fed ตึงขึ้นในฝั่งของตัว hawkish เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าใครจำได้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ผมได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าถ้าเราเปิด scorecard ของประเทศไทย เมื่อเทียบกับความอ่อนไหวของ Fed กับเมื่อเทียบกับความอ่อนไหวของรัสเซีย คุณจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องของ Fed เนี่ยประเทศไทยอยู่ในโซนสีเขียวอ่อนๆ ก็คือยังสามารถมี buffer มี reserve coverage นะครับมี real policy rate แล้วก็มี current account เนี่ยที่สามารถรองรับ outflow จนทำให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในโซนสีเขียวอ่อนๆ เมื่อเทียบกับประเด็นของรัสเซียที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าโซนสีส้ม แล้วก็น่ากังวล เพราะต้องมีการ import ของเข้ามาสูงมากกำลังซื้อ drop แล้วก็เงินเฟ้อพุ่งเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น Set Index เนี่ยมันก็เลยลิงก์กับภาพตรงนี้คล้ายๆกันว่า ถ้ารัสเซียปะทุขึ้นกับถ้า Fed hawkish ขึ้น ประเทศไทย Set Index จะมีdownside ในฝั่งของรัสเซียเนี่ยมากกว่าเรื่องของ Fed ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบมันก็เลยเป็น 1575 ถึง 1630 นะครับ เมื่อเทียบกับในฝั่งของตัว 1630 ถึง 1660 นะครับ ก็จะเป็นภาพที่ให้น้ำหนักกับในฝั่งของทางรัสเซียก็คือ escalate เนี่ยมากกว่า downside ของ Fed ก็เลย downside ของเซ็ตก็เลยลงไปต่ำกว่าก็คือ 1575 ถึง 1630 ถ้ามีเรื่องของรัสเซีย แต่ถ้าไม่มีเรื่องของรัสเซียและสถานการณ์ดีขึ้นแต่ยัง hawkish อยู่ก็จะเป็น 1630 ถึง 1660 นะครับ หุ้นแนะนำก็จะกลายเป็นหุ้น ICT นะครับ หุ้นโรงไฟฟ้าแล้วก็หุ้นค้าปลีก F&B ก็คือ GPSC Gulf Makro Do Home Osaka True และก็ DTAC นะครับ สำหรับในกรณี worst case scenario นะครับนั่นก็คือเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียดที่มันสูงมากขึ้นก็คือ escalate สูงขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว Fed เนี่ยดำเนินนโยบายแบบ super hawkish ด้วยนะครับก็คือ ทำ QT ขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point เดือนมีนา และส่งสัญญาณ dot plot ขึ้นประมาณ 8-9 ครั้ง และสถานการณ์รัสเซียมีการคว่ำบาตรเพิ่มเติมขึ้น SWIFT ไม่เลิกการแบน เจรจาการค้า เจรจาล่ม เซ็ตจะลงไป ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ เซ็ตจะลงไปบริเวณ 1,420 จุด จะมีdownside เยอะมาก ทั้งในฝั่งของ EPS เองสถานการณ์ risk off เต็มๆ เซ็ตจะลงไป 1420 หุ้นที่ต้องเลี่ยงเลยนะครับ คือหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ แล้วก็หุ้นกลุ่ม growth นะครับ จะไปทั้ง value แล้วก็จะไปทั้งตัว growth เลยนะครับ แล้วถามว่าทำไมกลุ่มแบงค์นะผมเปิดให้ดูว่า flow มันจะไหลออกนะปีนี้คุณลองดูเนี่ยผมดึงภาพแบบสดๆร้อนๆมาให้เลย ปีนี้ ฝรั่งนะครับต่างชาติฝรั่งซื้อหุ้นไทยเรา 80,000 ล้านบาท จนทำให้ foreign holding เนี่ยขึ้นมา 0.46%คนถามผมว่าเขาซื้อ sector ไหนเยอะสุดนะครับ คือ sector แบงค์ครับ ฝรั่งซื้อแบงค์สูงที่สุดนะครับสู่ 2.5%รองลงมาคือพลังงาน 1.7% Commerce 1.5% และ Property 0.7%อันนี้คือ year to date 3 เดือนนี้ที่ต่างชาติซื้อมา 80,000 ล้าน ซื้อหุ้นพวกนี้เยอะสุด เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสภาวะ risk off ที่ประเทศไทยโดนเต็มๆ ถ้าสถานการณ์รัสเซียสูงขึ้น และมีหนำซ้ำยังเจอ foreign flow ออกจากเรื่องของ Fed อีกเนี่ย ถ้า 2 อันนี้ทับกันและเกิดขึ้นเซ็ตที่ลงไป 1420 คุณจะเห็น 80,000 ล้านตรงนี้มีโอกาสสูงมากที่จะไหลออก แต่บอกไม่ได้ว่าจะไหลออก 80,000 เลยหรือเปล่า นะแต่ผมพูดง่ายๆนะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะไอ้เงินที่มันเอาเข้ามาพักประเทศไทยสั้นๆเนี่ยนะครับมันก็จะถูกออกไปโดยปริยาย และหุ้นที่มันเคยเวชเข้ามาเพิ่มหนักๆเลยอย่างกลุ่มธนาคาร ก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่โดน sentiment เพราะถ้าเรื่องรัสเซียเกิดขึ้นเศรษฐกิจบ้านเราชะลอตัวแน่นอน แล้วเวลาเศรษฐกิจบ้านเราชะลอตัว domestic play เบอร์หนึ่งอย่างแบงก์ก็จะถูกเผชิญกับแรงขายทำกำไรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น Bank Energy Commerce Property ก็จะถามผมผมว่ามันคงไม่ได้ออกทั้ง 80,000 ล้าน แล้วมันก็คงไม่ได้ออกตรงนี้ทั้งหมดหรอก แต่เพียงแค่ว่าสัดส่วน foreign holding จะมีโอกาสลดลงไหมแน่นอน ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าถ้า 2 เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น 1420 ถ้าเขาเห็นนะครับ sector พวกนี้ระมัดระวังแรงขายเพราะว่า flow เข้ามาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กล่าวโดยสรุปนะครับ ผมให้น้ำหนักกับเคสไหนละกัน ผมให้น้ำหนักกับเคสสีส้ม นะครับ ผมให้น้ำหนักกับเคสสีส้มนะครับ นั่นก็คือสถานการณ์รัสเซียยังตึงเครียดอยู่ แต่ Fed จะค่อยๆดำเนินนโยบายการเงินแบบ hawkish แบบ slightly hawkish ไม่ใช่ hawkish แล้วก็ไม่ใช่ super hawkish เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็ตก็จะกรอบก็จะอยู่แคบๆนะครับ 1575 ถึง 1630 นะครับ ซึ่งถ้าจะดูจากหุ้นนะครับ ก็ เมื่อวานนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับบางบำรุงราษฎร์ตั้งแต่เราแนะนำมาก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ15 20% นะครับพี่ปุ๊นะครับได้มีการแนะนำบางจากกับตัวไทยออยล์ไปนะครับก็เราก็อาจจะเป็น trading buy ตัวบ้านปูได้นะครับคุณก็ดูกรอบแนวรับอยู่ที่บริเวณประมาณ 11บาท20กับ10บาท80 ตรงนี้แหละนะครับ18 10.8 กับ 11.2 นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า upside ของการ trading รอบนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงที่จะมีการปรับประมาณการขึ้นสำหรับตัวบ้านปูนะครับก็เมื่อวานนี้ปรับตัวลงมาประมาณ 3% ด้วยนะครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นโอกาสในการ trading ได้สำหรับตัวบ้านปูนะครับ10บาท80 เป็นแนวรับนะครับลงมาทยอยสะสมได้สำหรับตัวบ้านปูนะครับ 10.8 กับ 11.2 นะครับก็เป็นเคสที่วันศุกร์สบายๆผมสรุปให้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าหลายคนถามเข้ามามากว่า Fed มันมี2เคสรัสเซียมี2เคสแล้วหน้าหุ้นเราจะเป็นยังไงก็หน้าหุ้นเป็นประมาณนี้ นะครับ